สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้พามา ดูปั๊ม submerse ของทาง JODAI อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกมาทำตลาดนะครับ เรียกว่ารุ่นประหยัดแล้วกันนะครับ หรือมีชื่อเรียกว่า LEBENTO นะครับหรือ LEBENTO ก็แล้วแต่จะออกเสียงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้นำมาเปรียบเทียบ กับตัวของทาง JODAI รุ่นเดิมนะครับ รุ่นที่รู้จักกันดีนะครับ เปรียบเทียบแผงวงจรก่อนนะครับ ตัวซ้ายสีฟ้าๆเนี่ยครับจะเป็นรุ่น LEBENTO นะครับ ส่วนสีเขียวนี่จะเป็นของทาง JODAI นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับดูเปรียบเทียบกันนะครับ กล่องควบคุมเดิมของทาง JODAI นะครับ ส่วนรุ่น LEBENTO นะครับจะเป็นกล่องลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับ แผงวงจร จริงๆของทาง JODAI นะครับ ถ้าเป็นตัวสีเขียวเนี่ยครับ วัสดุต่างๆเนี่ยครับ วัสดุต่างๆพวก มอสเฟต นะครับ มอสเฟตต่างๆ จะ นำเข้าจากทางฝั่งยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ใช้วัสดุเกรดที่ดีนะครับ มอสเฟต หรือว่า capacitor ที่มีคุณภาพสูงนะครับ ส่วนเจ้าตัว LEBENTO นะครับวัสดุต่างๆ มอสเฟตต่างๆนะครับตัวประมวลผล ก็จะผลิตในจีนทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนแล้วก็แข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้นะครับ กับตัวอื่นๆยี่ห้ออื่นๆที่ มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นประหยัดนะครับ แต่ตัวที่เป็น JODAI จริงๆสีเขียวเนี่ยครับ คือจัดเต็มครับไม่ประหยัดนะครับ จัดเต็มกันเลยครับวัสดุให้เกรดเรียกว่าพรีเมียมนะครับ อันนี้ไม่ได้ขึ้นรูปตัวปั๊มนะครับถ้าเป็นของทางฝั่ง JODAI สีเขียวเนี่ยครับ วัสดุจะเป็นสแตนเลสเกรด304นะครับ ซึ่งไม่มีทางเลยนะครับที่จะเกิดสนิมนะครับ ส่วนของ LEBENTO รุ่นประหยัดยังเป็นสแตนเลสเกรด201นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดสนิมได้นะครับ มาให้ดูเปรียบเทียบนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเลือกนะครับแต่ผู้ที่มี พอจะมีกำลังมีต้นทุนนะครับก็ แนะนำจัด JODAI ไปเลยครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ ส่วนเรื่องประกันแน่นอนว่า JODAI เนี่ยรับประกัน2ปี แบบไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟตก ฟ้าผ่า ใบพัดแตกหักใบพัดติดอย่างเงี้ยครับ รับประกันให้2ปีเต็ม ส่วน LEBENTO มีการรับประกัน1ปีนะครับแบบมีเงื่อนไขนะครับแบบมีเงื่อนไข จัดตามงบเลยนะครับ วัสดุนี่เห็นเลยนะครับนี่ ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ จึงเป็นเหตุถึงว่า ยี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดที่ออกมาราคาถูกกว่า JODAI นะครับ จะเห็นว่า แผงวงจรก็จะต่างกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุจากจีนนะครับ ไม่ได้บอกว่า ของทางฝั่งจีนไม่ดีนะครับของทางฝั่งจีนถ้าเกิดจัดเกรดดีๆเนี่ย มันก็ตัวราคาสูงเช่นกันนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะทำเกรด สินค้าออกมาแบบไหนนะครับ เพื่อให้ ทางลูกค้าเนี่ยจับต้องได้นะครับตามงบประมาณที่มีครับ หน้าตา ภาพรวมนะครับ โอเควันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารมาแจ้งกันเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับผู้ที่จะติดตั้งระบบสูบน้ำนะครับ ทางเรามี ทีมงานบริการนะครับ สามารถติดตั้งได้หรือจะเป็นซื้ออุปกรณ์ไปติดตั้งเองนะครับ มีจำหน่ายครับผม โอเคขอบคุณที่ติดตามครับผมวันนี้มีข่าวสารมาแจ้งเพียงเท่านี้ ครับผมสวัสดีครับ